อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุภูสุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราชวันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปด อันนี้คือผลมือวันศุกร์เด้อพี่น้องสามตัวมันออก เก้าห้าเจ็ดนี่ล่างก็คือเจ็ดเก้า เลขปูนี่เขาตะเลขวิ่งเจ็ดกับหนึ่งเข้าเจ็ดเข้าตัวร่อง จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่บ่เข้าของปูน่ะ เข้าตะเลขวิ่งเลขวิ่งมาบนล่างเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเจ็ดบนเจ็ดล่างเด้ เลขบนออกห้าเจ็ดเลขเลขล่างออกเก้าเจ็ดเนาะพี่น้อง เอ้ยออกเจ็ดเก้า เอา บ่ผิดบ่ถูกครับขอโทษขออภัยหลาย เอามาตามกันมาแรกนี่พี่น้อง ปู่โคราช วันจันทร์ จันทร์ที่เจ็ด วิ่ง วิ่งลูดบนล่าง วิ่ง โอ้ยตัวหน่อยลงหน่อยลง ที่เหลือก็ส่งตัวใหญ่อยู่ วิ่งลูดบนล่างแปด เก้า ปูเน้นแปด สิมาเก้าตัวร่องอ่ะบางหนึ่งกับเข่าตัวร่อง เจ็ดแปด มีเบิ่นพร้อมพี่น้องแปดแปด เก้าแปด เอาเจ็ดเก้าก็มีมา ถ้าพี่น้องบ่มักเขาก็ตัดได้เด้อ มันออกไปละเจ็ดเก้า เจ็ดเก้ามันมาลาง แปดเก้ากลับในตัว เก้าแปดแปดเก้า เอาพี่น้องมีเบิ่นแปดแปดเก้าเก้า แปดแปดเก้าเก้าโอ้เลขคือสูงครับ โอ้คันเลขมาสูงเนี่ย คิดว่าบ่รอดของปูล่ะ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ มีตัวมักว่าพี่น้อง ส่วนตัวเน้นเน้นติดแปดโอ้มัน เน้นติดแปดมาเลยเนาะพี่น้อง ส่วนตัวเน้นเน้นติดแปดเพราะว่าเลขวิ่งปูเน้นแปด เลขมาสูง เอาเขียนแล้วล่ะพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาบาดนี้ วันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวปู่โคราช วิ่งลูดบนล่างแปดกับเก้า เน้นที่แปด เจ็ดแปดแล้วก็แปดแปดเก้าแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าเก้าเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ ถ้าพี่น้องเขาบ่มักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่เขาก็ตัดออกได้นี่พี่น้องเพราะว่าออกไปละเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ บ่มักเขาก็ตัดไป ส่วนตัวเน้นเน้นติดแปดมาได้อพี่น้อง แปดเจ็ดแปดแปดเก้าแปดแล้วก็ แปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์นี่ตัวเน้นเน้นติดแปดปูเน้นติดแปดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้อง ว่าเลขมาสูงคัก ฮอดเก่าเก่าเนาะพี่น้อง นะกราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขผู้สุขคนเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม